สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับวันนี้เน้นไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเริ่มที่ดิวที่แฟนๆพี่ๆหงแดงเนี่ยรอลุ้นอยู่ครับอย่างมาร์ตินซูบิเมนดี้ล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าซูบิเมนดี้ปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลครับซึ่งเขาทำแบบนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ในดิวที่เคยยื่นไปของไบเยิร์นมิวนิกและก็อาร์เซนอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับข้อมูลจากโรมาโนบอกว่าซูบิเมนดี้รักโซซิดัดมากๆครับรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยแล้วก็จะอยู่กับทีมต่อไปพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ด้วยซึ่งจุดข้างล่างเนี่ยที่โรมาโนบอกน่าสนใจครับข้อเสนอที่โซซิดัดจะยื่นให้เนี่ยอาจจะต่ำกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำครับแต่ว่าเขาเลือกจะอยู่กับเรอัลโซซิดัดต่อไปนะครับนั่นแปลว่าซูบิเมนดี้โอกาสย้ายยากมากๆคือเขารักที่จะอยู่กับโซซิดัดและก็อยากอยู่ในสเปนต่อนะครับสำหรับดีลนี้ สำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รอลุ้นการเปิดตัวของมาร์ติน เดอลิกก็รออีกใจหนึ่งครับคาดว่าจะเป็นวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก่อนวันพุธช่วงดึกนะครับเพราะว่า แมนยูแต่ต้องส่งรายละเอียดเรื่องของข้อมูลผู้เล่นเนี่ยไปให้พรีเมียร์ลีกก่อนวันพฤหัสบดีในช่วงเที่ยงตรงที่อังกฤษหรือว่า เย็นบ้านเราหกโมงเย็นวันพฤหัสนะครับก่อนมีเกมเจอกับฟูลแลมในวันศุกร์เวลาตีสองต่อเช้าวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทยตรงกับเวลาที่อังกฤษช่วงสองทุ่มวันศุกร์นะครับนักเตะเดินทางถึงอังกฤษเรียบร้อยตรวจร่างกายแล้วก็ผ่านเรียบร้อยด้วยดีครับรอเปิดตัวทางการซึ่งข้อมูลจากโรมาโน่บอกว่ายูไนเต็ดคาดหวังแล้วก็ ให้เดลิกกับมาซาอุยมีชื่อในเกมเจอฟูลแลมเลยนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเดลิกและมาซาอุยก็เดินเล่นอยู่ในแมนเชสเตอร์นะครับมีแฟนๆไปขอถ่ายรูปขอลายเซ็นกันเพียบเลยนะครับก็ลุ้นว่าสองคนนี้จะเปิดตัวในช่วงวันไหนหรือว่าใกล้ๆเร็วๆนี้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวนี้ตามไม่ได้ครับ Twitter ของยูไนเต็ดจะมีส่งสัญญาณมาล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับดีลกองกลางครับข้อมูลจากแมปเพเทียบอกว่ายูไนเต็ดทำงานสองดีลควบคู่กันไปทั้งดีลมานูเอลอูกาเต้แล้วก็ดีลซันเดอร์เบิร์ดนะครับดีลอูกาเต้เนี่ยยูไนเต็ดกลับเข้าไปในดีลแล้วและกำลังรอคุยเรื่องของราคาค่าตัวที่จะบีบลดลงมาครับซึ่งมีข่าวเหมือนกันว่ายูไนเต็ดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการนำเจ้าซันโชเข้าไปเกี่ยวเนื่องในดีลครับซึ่งเปเช อยากได้เป็นดีลยืมตัวมากกว่าและไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องกับดีลอูกาเต้ซึ่งยูไนเต็ดกำลังทำงานเรื่องนี้อยู่ว่าพวกเขาจะทำยังไงให้ราคาอูกาเต้ลดลงมาได้นะครับทำงานร่วมกับดีลซันเดอร์เบิร์กด้วยข้อมูลบอกว่ายูไนเต็ดทำงานควบคู่กันไปเลยครับซันเดอร์เบิร์กเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้ลงเล่นไม่มีชื่อในเกมเบอร์ลี่เจอกับลูตันในแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าเขาเป็นอะไรกันแน่แม้ว่าจะมีข่าวว่าเจ็บเล็กน้อยก็ตามแต่ดูเหมือนจะเป็นการถนอมร่างกายไว้รอย้ายทีมนะครับก็รอลุ้นกันว่าดีลกลางๆเนี่ยจะเป็นใครที่เข้ามาบ้างและจะเป็นตัวที่แฟนๆถูกใจหรือเปล่าครับทำงานสองดีลคู่กันไปแบบนี้ก็คือการโชว์ผลงานที่เห็นของบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่มีการเผยเหลือเพื่อขาดดีลหลักดีลสำรองนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับหวังชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ